นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมเป็นครั้งที่สามแล้วครั้งท้ายๆแล้ว ดังนั้นวันนี้นะครับ ครูจะมาสาธิตให้เราดูนะครับ แล้วก็จะมา อธิบายด้วยแล้วก็สาธิตไปด้วยแล้วก็มาสอนบอกเทคนิควิธี นะครับ เบื้องต้นให้กับเราทราบ นะแล้วก็ไปต่อยอดกันโอเคนะครับดังนั้นเหมือนเดิมนะครับก็คือครูได้เตรียมอุปกรณ์แบบนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะมาสาธิตให้เราดูนะครับแต่หลักจริงก็คือเราต้องมาทำทำฝึกตรงสถานีบูธของเรานะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะสาธิตเป็นการเชื่อมทับแนว การเชื่อมทับแนว ลงในชิ้นงานตรงนี้ เข้าใจไหมครับดังนั้นประโยชน์ ของวิธีการเชื่อมนะครับแบบทับแนวนี้ เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ก็คือถ้าเราตะไบขาด กึ่งชิ้นงานขาด เข้าใจไหมเราสามารถใช้กระบวนการของของงานเชื่อมของครูเนี่ยที่เราฝึกเนี่ยนะครับไปทำการปรับแต่งไปเติม ให้เกิดแนวเชื่อมหรือแนวชิ้นงานให้มันโตขึ้น แล้วก็ไปแต่งให้ได้ขนาดที่ต้องการได้โอเคไหมครับดังนั้นเดี๋ยวครู เชื่อมให้ดู สาธิตให้ดู ก็องค์ประกอบที่เราดูที่ครูสอนที่ครูอธิบาย ในหน้ากระดานโอเคไหมครับเดี๋ยวไปไวๆเลยนะเดี๋ยวให้ดู ก็เหมือนเดิมครับ ให้ให้ลงในชิ้นงานนะเราก็ ทำการลองชิ้นงานลองก่อนก็ได้ สัก ครั้งสองครั้ง ลวดสักเส้นสองเส้นได้โอเคไหมครับอันนี้ก็เดี๋ยวครูจะ เชื่อมให้ดู ลองเราไม่ได้ลองมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะเราก็สามารถลองด้วยงานลองได้ โอเคไหมครับก็เตรียมอุปกรณ์แบบนี้ก่อนเรียบร้อยแล้วก็หยิบลวดเชื่อมมา เส้นสองเส้นพอ เดี๋ยวหมดก็มาเอาใหม่ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว จัดวางให้เรียบร้อยครูยังไม่เปิดเครื่องนะครับดังนั้นจัดให้ให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ไปทำการเปิดเบเกอร์หมายเลขเก้าให้ครูหน่อยครับเปิดเบเกอร์ให้ครูหน่อย หมายเลขเก้า อ่าโอเคเปิดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว นะครูก็มา จัดเตรียม แต่ ไฟยังไม่ขึ้นก็มาเปิดเบเกอร์ข้างหลัง ไฟก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเก้าสิบแอมป์ นะครับเก้าสิบแอมป์ดังนั้นระยะห่างจากสายเชื่อมกับ สายเชื่อมกับหัวเชื่อมเนี่ยประมาณสี่เมตรสี่เมตร นะครับชิ้นงานสี่มิล ลวดเชื่อม สองจุดหก ครูได้ปรับแต่งไฟปรับแต่งการปรับกระแสไฟเรียบร้อยแล้วประมาณเก้าสิบบวกลบไม่เกินสองเข้าใจไหมครับแต่หลักจริงนะครับขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบแต่ในเครื่องนี้กับที่ครูสาธิตนี้ประมาณเก้าสิบแอมป์โอเคไหมครับ ดังนั้น เราไม่ต้องยุ่งตรงนั้นเลยเราแค่มาเรียนรู้ตรงนี้พอ ถ้าถ้าครูอธิบายมันใช้เวลาเยอะโอเคไหมครับดังนั้นมาเรียนรู้การหลอมละลายมาเรียนรู้ว่าเชื่อมแบบไหน ความร้อนหลอมละลายเป็นแบบไหนระยะความเร็วกับชิ้นงานเนี่ย เท่าไหร่ยังไงตรงนั้นพอโอเคไหมครับโอเคนะเดี๋ยวครูก็จะอาร์คอาร์คอาร์คชิ้นงานเนี่ยให้เราดูว่าเป็นแบบไหน แนวแรกก็คือครูจะเชื่อม ยาวไปจบแนวเลย เข้าใจไหมครับแต่เราใหม่ๆเราลองงานลองก่อนก็ได้เส้นสองเส้นนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครูก็ โอเคนะครับแล้วก็แล้วก็ทำท่าทางก่อน จัดชิ้นงานแบบนี้ก่อนนะครับหรือลองลองงานลองก่อนก็ได้ตรงนี้โอเคไหมครับเดี๋ยวครูลองงานลองก่อนนะแบบเรานะครับลองงานลองก่อนเอาดูดูครับ หน้ากากปิด ก้มไป แล้วก็หน้ากากปิดครับเคาะเคาะเขี่ยครับเคาะไปเขี่ยเคาะเขี่ย แล้วก็อาร์คต่อเนื่องอย่างเงี้ยเคาะไปเขี่ยไปอย่างเงี้ยอาร์คต่อเนื่องอย่างเงี้ย เคาะไปเขี่ยไปอย่างเงี้ย สักเส้นสองเส้นสามเส้นพอ ไม่มีปัญหา ให้เกิดการคุ้นเคยกับมือเรา ให้เกิดการคุ้นเคย สิ่งที่เราไม่ได้เคยสัมผัสมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว เคาะเคาะไปเขี่ยไปอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ ดังนั้น เราได้ลอง เราได้สัมผัสกับงานลองแล้วนะครับดังนั้น มางานจริงนะมางานจริงก็คือ เราก็สามารถอาร์คยาวตลอดหนึ่งแนวก่อน นะครับโอเคนะครับ ถ้าเป็นครูเนี่ยนะไม่ไม่ต้องลองก็ได้เปลืองลวดเชื่อม นะครับแต่ถ้าเราก็คือเราไม่เคยมาหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมเราก็ลองก่อนก็ได้โอเคนะครับ ครูจะเชื่อมแบบนี้นะ ลงชิ้นงานตรงนี้ครับ นะเดี๋ยวให้เราดูว่าเป็นแบบไหนนะครับจัดท่าทางให้ได้นะครับ แล้วก็ลวดเชื่อมมาแบบนี้นะครับ ให้ตั้งฉากมุมแบบนี้ตามองค์ประกอบนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ก้มไปดูดูดู แล้วก็ก้มไป โน้มโน้มตัวไปหน้ากากปิดเคาะเคาะงานลงก่อน แล้วมาที่ชิ้นงานเอาดูดูนะครับเอาไปชิ้นงาน เอาไป อยู่ที่ก่อนค่อยเคลื่อนมา ดูแสงไฟนะครับดูแสงไฟ เลื่อนมาช้าๆนะครับ ระยะห่างจากชิ้นงานรถเชื่อมดูประมาณนี้นะครับสองมิล แล้วค่อยเลื่อนมาเลื่อนมา ความเร็วสม่ำเสมอกันนะครับ มุม แล้วก็มาจะจบแนวแล้วครับจบแนว จะจบแนวหยุดกันที่ก่อนสองแล้วก็ยกแบบนี้ ครูเชื่อม ครูเชื่อมชิ้นงานเราเนี่ยนะครับ มันจะไปไวมาก อาร์คครูอาร์คไปอ่ะ มันจะไปมากไปไวเพราะเพราะเวลาที่ครูบอกอ่ะมันจะไปพร้อมๆกัน ระยะจากชิ้นงานลวดเชื่อมสองมิลหนึ่งเท่าความโตใช่ไหมครับ เราก็ต้องรักษาระยะมันให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องเคลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการ ใช่ไหมอันนี้แหละความยากช่างเชื่อม พร้อมทั้งอะไรมุมได้ อันนี้แบบทางง่ายที่สุดธรรมดาง่ายที่สุด เข้าใจไหมครับดังนั้น เราก็ต้องทำให้ได้ค่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเติมค่อยๆเคลื่อน นะถ้าเราได้องค์ประกอบแล้วทำได้เนี่ยมันมีความสุขมันโอเคอะนะดูดูเรียบร้อยแล้ว ให้ร้อนแดงดำ ให้ดำก่อนนะครับ เอียงเอียงดูเอียงก่อนนะงี้ไม่ได้ ของี้ไม่ได้นะเอียงเอียงหน่อยแล้วเคาะเคาะดูนะครับมันจะออกง่ายเงี้ย แล้วก็มันเป็นแบบนี้เลยเนี่ย มันจะออกง่ายแล้วก็เป็นรอยแบบนี้ สังเกตได้เมื่อกี้แวบหนึ่งใช่ไหมเพราะอะไรนี่ แวบหนึ่งมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ ที่แวบเพราะอะไร พื้นสกปรก อันที่สองก็คือ ชิ้นงานไม่เสมอกันกระดกเนี้ย เข้าใจไหมครับดังนั้นแก้ปัญหาก็คือเราปัดกวาดตรงนี้ก่อน หรือไม่งั้นก็แปรงขัดตรงนี้ ให้การอาร์คมันไหลต่อเนื่อง แล้วก็มาแนวที่สอง เชื่อมแนวที่สอง โอเคไหมครับอ่าครูก็ ลวดเชื่อมนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนนิ้วนิ้วครึ่งแล้วก็มานะครับ ครูจะ ครูจะ ครูจะเชื่อมยาวตรงนี้นะแนวที่สองนะครับเป็นอีกแนวนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลาง แนวเชื่อม ตรงนี้นะครับ ให้จี้ไปแนวที่สองจี้ไปตรงกลางเนี่ย ตรงมุมนี้นะครับ จี้ไป และขึ้นมาครึ่งของแนวเชื่อมแรกแนวที่หนึ่ง ไหลไป เลื่อนไปขึ้นไปแล้วก็ลงมา แต่เรามือแรกๆเราไง มันสั่นอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ อยู่เฉยๆแหละจับระยะมันให้ได้ เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองโดยอัตโนมัติ เข้าใจไหมครับดังนั้นดูดู ดูไป ดู เหมือนเดิมครับ จ้องไป แนวเชื่อมนะดู จับระยะตรงนี้ แล้วก็ ตั้งท่าให้ได้ก้มไป หน้ากากปิดเคาะ มาชิ้นงานอาร์คไปตรงปลายขอบเชื่อมครับอยู่กับที่ครับขึ้นไป เลื่อนลงให้ตรงขอบเลยนะครับขึ้นไปลง ลง สม่ำเสมอนะครับ ระยะจากชิ้นงานรถเชื่อม ความเร็ว ความเร็วมุม มุมได้นะครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แล้วจุดจบแนว จบแนวอยู่กับที่ครับแล้วก็ยก แล้วก็หน้ากากปิดไม้เติม ยก หน้ากากปิดครับเติม อันนี้คือ เทคนิควิธี เราไม่เชื่อมแล้วหมดไปเลย หยุดสุดท้ายหยุดแล้วก็ เติมใหม่ หยุดแล้วก็เติมใหม่ เพื่อที่จะให้แนวมันเสมอกันตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับ ดังนั้น ดังนั้นถ้าเรา หยุดเลยมันจะเกิดการแหว่ง แหว่งของแนวเชื่อม เนี่ยดูดู กัดแหว่ง ไม่เติมเนี่ย มันจะแหว่งของแนวเชื่อมถ้าเติมเนี้ยนะครับมันก็จะเต็มเสมอยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับ ดังนั้น แนวที่สองก็จะซ้อนแนวที่หนึ่ง นะครับถ้าเชื่อมแนวที่สาม มันก็เป็นอย่างนี้ครับมันก็จะซ้อนแนวที่สอง แนวที่สองดูดู เชื่อมแนวที่สามมันก็ซ้อนแนวที่สอง เข้าใจปะถ้าถ้า เชื่อมแนวที่สี่มันก็ซ้อนแนวที่สามนะครับดังนั้นซ้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทับแนว พอกแนวทับแนว นะครับโอเคนะครับดังนั้น การที่เราจะเชื่อมนะครับก็คือ ทำความสะอาดแนวที่จบนะให้เรียบร้อยก่อน นะครับจบจบนี้นะโทษทีนะ จบนี้นะครับให้เรียบร้อยก่อน แล้วเชื่อมแนวต่อไปโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดู ว่าเชื่อมไปแล้วเนี่ย แล้วสสมมุติว่ามัน มันหมดหมายความว่าลวดเชื่อมหมดเราจะทำยังไง โอเคไหมครับอ้าวสมมุติว่าอ่ะครูเชื่อมไปเอาโอเคนะ เดี๋ยวครึ่งกลางนะครับเดี๋ยวครึ่งกลางนะเดี๋ยวครูจะหมดก่อนนะครับโอเคดูดูนะ อาไปดูดู ก้มไปท่าทางนะครับก้มไปหน้ากากปิดเคาะ แล้วก็ เชื่อมครับตรงกลางอาไป ที่ไปอยู่กับที่ครับเคลื่อนมา ระยะได้นะครับ ความเร็ว มุม สมมุติว่าครูสมมุติว่าลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมหมด หมดแล้ว เราจะทำยังไงลวดเชื่อมหมด ก็ต่อไง แต่เวลาต่อ เราไม่ได้เคาะออกหมด ให้เราเคาะเบาๆเบาๆตรงตรงปลายนี้ตรงปลายเองอันเดียวเอง เข้าใจไหมอันนี้ปิดไว้ มันจะเป็นแอ่งดู มันจะเป็นแอ่งแบบนี้ดูดู แอ่งแอ่งแบบ วงกลมลีๆอย่างนี้ เข้าใจไหม เวลาเชื่อม เวลาเชื่อมเชื่อมตรงนี้ผิดนะครับเนี่ยเนี่ยผิดตรงนี้ผิด ตรงกลางผิดครับ ต้องตรงหัวตรงนี้ หนึ่งในสาม เข้าใจไหมอาร์คไปปุ๊บปุ๊บ ซ้ายขวา เลื่อนไปเลยไม่ได้ต้องต้องตรงหัวปุ๊บ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วไปตลอดแนวแล้วก็สุดท้ายแนวก็คือหยุดแล้วก็เติมหยุดแล้วก็เติม โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวดู ปิดก่อนนะครับปุ๊บ มา เตรียมชิ้นงาน ชิ้นงาน ตรงหัวนะครับเอาไป หัวที่ครับเลื่อนมาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ระยะได้นะครับดูแสง เลื่อนมา เลื่อนมา ความเร็วได้นะครับมุมจบแล้วครับหยุดหยุดอยู่กับที่ก่อนหนึ่งสอง แล้วก็เติมหน้ากากไปเติม ยก แล้วก็เติมอีกทีหนึ่ง โอเค แบบนี้ มันก็ ยาวเสมอตลอดทั้งแนวแล้วมันก็ ปิดรอยแหว่งตรงสุดท้ายด้วยนะครับ ก็ร้อนแดง สีดำแบบนี้นะครับให้ดำนะ ไม่ไม่เคาะร้อนแดงเลยนะให้ดำก่อนแล้วค่อยเคาะเดี๋ยวออกมันก็ออกง่าย เยอะหน่อยนะออกออกง่ายออกง่าย มันก็จะเป็นรอย เป็นรอย รอยละเอียดยาวตลอดทั้งแนวแบบนี้ เห็นไหมครับนี่นี่นี่มันจะยาวแนวรอยละเอียดยาว ตลอดทั้งแนวเนี่ย ถือว่าโอเค โอเคไหมครับลองฝึก ลองทำดูนะครับ ยิ่งเราทำ มีความละเอียดมากเท่าไหร่เสมอมากเท่าไหร่ยิ่งดี โอเคนะครับลองฝึกลองทำดูนะครับงานเดิมของเราลองทับดูเชื่อมดูได้ไม่ได้ก็ลองมาถามครูถามเพื่อน โอเคไหมครับ ทำงานปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ